เป็นเรื่องเล่าที่มีมานาน คล้ายจะเป็นนิทานสอนหญิง ภายในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ยังคงขนบธรรมเนียมประเพณีในเรื่องของการวางตัวของหญิงสาวอย่างครบถ้วน ถึงแม้หญิงสาวภายในหมู่บ้านจะไม่ได้มีการศึกษาสูง แต่ก็พอจะอ่านออกเขียนได้ ดังนั้นเมื่อมีคนพูดถึงเรื่องนิทานของนางกะเหว่า เด็กๆภายในหมู่บ้านก็จะร้องอ๋อขึ้นมาด้วยความคุ้นหูเป็นอย่างดี ถ้าจะกล่าวถึงนิทานสอนหญิงเรื่องนี้ ต้องพูดถึงวิธีการวางตัวของลูกสะใภ้ที่อยู่ในบ้านของแม่สามี ดังเช่นเรื่องราวของนางกะเหว่ากับยายศรีผู้เป็นแม่สามี เรื่องราวมันเกิดมานับตั้งแต่ตอนที่ยายศรีอยากจะมีลูกสะใภ้ ทั้งที่จริงแล้ว ตัวของบุญหลายเองก็ไม่ได้อยากจะมีเมียสักเท่าไหร่ เนื่องจากคนหนุ่มที่เป็นลูกเพียงคนเดียวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะสบาย ไม่ต้องดิ้นรนทำมาหากินอะไรมาก เพราะตัวของมารดาก็เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินมากมายเหลือใช้ ไม่ลำบากอยู่แล้ว แม่จ๋า วันนี้เราจะทำกับข้าวอะไรไปใส่บาตรที่วัดกันดี แม่มาดูสิ วันนี้ฉันไปเหมาปลาในตลาดมา เดี๋ยวจะให้คนครัวทำกับข้าวไปถวายเพลเลยดีไหม ดี แม่ก็เห็นดีด้วย แต่มันควรจะมีเรื่องอื่นที่ดีกว่านี้ แม่อย่ามาพูดเรื่องแต่งงานกับฉันเลย ฉันอยู่แบบนี้กับแม่ก็แสนจะสุขสบายดีแล้ว แม่รู้หรือเปล่า ฉันเห็นพวกเพื่อนที่มันแต่งงานกันไปก่อนหน้า พวกมันแสนจะทุกข์ เพราะมีเมียที่เอาแต่โขกสับพวกมันน่ะ เอ็งจะเอาชีวิตคนอื่นมาตัดสินตัวเองทำไม นี่แม่ขอร้องเองแท้ๆ ทำไมถึงไม่ยอมฟังกันบ้าง แม่จ๋า ถ้าฉันมีเมีย แล้วต่อไปเมียของฉันจะมาทำความเดือดร้อนให้แม่ จะทำยังไงล่ะจ๊ะ นิสัยของแม่อาจจะเป็นคนที่เกรงใจคน ฉันน่ะเป็นลูกของแม่ จนโตมาขนาดนี้ ทำไมถึงจะไม่รู้ว่าแม่เป็นคนแบบไหน เรื่องบาปกรรมแบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอกจ้า จะมาคิดเล็กคิดน้อยไปทำไมกัน ไม่เห็นหรือว่าแม่น่ะแก่ปูนนี้แล้ว ใครๆเขาก็มีลูกมีหลานให้อุ้มชูกัน ก็เหลือแต่บ้านเรานี่แหละ ที่ยังไม่มีใครมาเป็นลูกสะใภ้ ไม่กลัวหรือว่าคนอื่นเขาจะดูถูก ว่าเองน่ะมันไม่มีน้ำยา น้ำยาฉันน่ะมีแน่ แต่ฉันไม่อยากได้ขนมจีนที่ไม่ได้เรื่องมาอยู่ในจานเดียวกันนะสิ กลัวว่าวันข้างหน้าถ้าอยู่กันไม่รอดจะกลายเป็นขี้ปากเขาเอา แล้วพวกเพื่อนเองที่มันโดนโขกสับเป็นประจำน่ะ พวกมันไม่อายชาวบ้านกันหรือยังไง อย่ามัวแต่โยกโย เองไปหาลูกสะใภ้มา ดีไม่ดีหลังจากนี้แม่จะเป็นคนตัดสินใจเอง ด้วยความที่อายุของนางสีไม่ใช่น้อยๆจึงไม่มีเวลาที่จะมาใคร่ครวญอะไรให้มาก ดังนั้นเพื่อไม่ให้แม่ต้องเสียกำลังใจบุญหลายมันจึงยอมตามใจแม่สักครั้งใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยอยู่กับเพื่อนฝูงเพียงไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาติดพันเธอชื่อว่ากาวาวเป็นลูกสาวของตาใบซึ่งเป็นคนเผาถ่านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ตั้งแต่เล็กกาวาวเป็นคนไม่เข้าสังคมมันก็เป็นเพราะอาชีพของบิดาเป็นพวกใช้แรงงานหนักแต่ไม่ได้หมายความว่ากาวาวจะช่วยบิดามารดาทำงานอย่างที่ใครเข้าใจ กาวาวเป็นผู้หญิงรักสบายไม่ค่อยชื่นชอบงานใช้แรงสักเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อชีวิตเติบโตมาจึงเป็นเครื่องชี้วัดว่าเงินคือเรื่องสำคัญที่สุดทางเดียวของกะเหว่าก็คือจะต้องหาสามีที่ร่ำรวยเพื่อมาเลี้ยงดูตน แล้ววันนั้นก็บังเอิญไปได้ยินบุญหลายที่กำลังนั่งพูดคุยกับเพื่อนด้วยความทุกข์ใจเรื่องของแม่ที่บังคับให้มีภรรยา สวัสดีจ้าพี่บุญหลาย ฉันกาเหว่านะจ๊ะ น้องกาเหว่าลูกตะไบที่อยู่ท้ายหมู่บ้านใช่หรือเปล่า เคยเห็นตอนเป็นเด็กแต่ตอนนี้โตแล้วหน้าตาสะสวยขึ้นมากเหลือเกิน พี่บุญหลายอย่าชมฉันแบบนี้สิจ๊ะ กาเหว่าเป็นผู้หญิงก็รู้จักอายเป็นอยู่นะ แต่เมื่อครู่ได้ยินว่าพี่กำลังทุกอกทุกใจมีเรื่องอะไรอยู่เหรอจ๊ะ พี่ก็ไม่อยากเล่าให้กาเหว่าฟังหรอกแต่มันเป็นเรื่องที่พี่ไม่สามารถหาทางออกได้ ก็บอกมาก่อนสิจ้าว่ามันเรื่องอะไรเผื่อฉันจะสามารถช่วยพี่ได้ อันที่จริงแล้วตัวของบุญหลายนั้นก็ไม่ใช่คนฉลาดอะไรมากนักบ่อยครั้งที่มักจะถูกเพื่อนเอาเปรียบแต่ก็ไม่เคยคิดใส่ใจนั่นก็เป็นเพราะถูกอบรมมาจากมารดาที่ค่อนข้างมีศีลธรรมยายศรีไม่เคยบอกให้ลูกเอารัดเอาเปรียบใครเพราะด้วยเดิมทีบ้านช่องค่อนข้างจะเป็นคนมีอยู่มีกิน บุญหลายจึงไม่ค่อยใส่ใจกับการถูกเบียดเบียนเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น มันจึงเป็นหนทางให้กะเหว่าคิดจะปีนสะพานขึ้นมาเป็นลูกสะใภ้ของยายศรี แม่ของพี่ให้หาลูกสะใภ้ แต่พี่ไม่เคยจีบผู้หญิงก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนมาให้แม่ เลยได้แต่มานั่งทุกข์ใจอยู่ตรงนี้นี่แหละ น่าสงสารจัง พี่บุญหลายก็เป็นคนดีซะด้วยถ้าเกิดได้ผู้หญิงไม่ดีไปเป็นลูกสะใภ้ก็คงจะแย่ นั่นแหละที่พี่กลัวเพราะแม่ของพี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรกับใครที่ไหน หลายครั้งที่มักจะถูกคนเอาเปรียบ แต่แม่ก็เลือกที่จะนิ่งเฉยทั้งยังสอนให้พี่อย่าไปยึดติดกับข้าวของที่เสียไปซะอีก ทรัพย์สมบัติที่เยอะเสียจนดูแลไม่ไหว ต่อไปในวันข้างหน้าก็จะมีแต่ต้องยกให้คนอื่นเขาเพราะไม่มีลูกหลานดูแล เวรกรรมจริงๆมันจะไปยากอะไรล่ะจ๊ะ พี่บุญหลายก็ให้กาเหว่าไปเป็นลูกสะใภ้แม่พี่สิ มันจะเป็นไปได้ยังไงเราสองคนไม่เคยสนิทกันมาก่อนเลยนะ กะเหว่าเองก็ยังเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านการออกเรือน แบบนี้ใครจะเป็นคนบอกคนสอนเรื่องการออกเรือนกันเล่า ก็แบบนี้นะสิเราสองคนคบหากันให้คนในหมู่บ้านรับรู้ แล้วหลังจากนั้นแม่ของพี่ก็คงจะอนุญาตเอง แบบนี้ก็เท่ากับเรายืมปากคนอื่นป่าวประกาศไม่ดีหรอกเหรอจ๊ะ บุญหลายเป็นคนที่เชื่อคนง่ายและเป็นผู้ชายที่ไม่เรื่องมากอันที่จริงแล้วเขาก็ไม่เคยนึกอยากจะใส่ใจเรื่องหาผู้หญิงสักคนมาเป็นเมียตั้งแต่แรกเขาก็เลยไม่ได้ขัดข้องเพราะรู้ว่าที่ทำลงไปก็เป็นเพราะไม่อยากขัดใจผู้เป็นมารดา ในที่สุดคนทั้งหมู่บ้านก็เริ่มลือกันว่ากะเหว่าลูกสาวตาใบกลายเป็นคนรักของบุญหลายลูกชายเศรษฐีประจำหมู่บ้านในเวลาอันสั้นเหมือนกับไฟลามทุ่งเลยทีเดียว มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ข้าไม่เคยเห็นเอ็งไปสนิทชิดเชื้อกับไอ้บุญหลาย แล้วอยู่ๆมีคนมาบอกว่าเอ็งไปเป็นคนรักของมัน ไหนลองบอกข้ามาสิวะนะกะเหว่า พ่อพ่อก็อยู่เฉยๆคอยดูฉันหาเงินมาให้ครอบครัวใช้ก็แล้วกัน ฉันจะทำทุกทางเพื่อไม่ให้พ่อต้องมานั่งลำบากเผาถ่านแบบนี้ไปตลอดชีวิตน่ะ แล้วเอ็งจะทำยังไงเอ็งลองบอกพ่อกับแม่มาสิกะเหว่า เอาเถอะนะ อยู่เฉยๆก็แล้วกัน พ่อกับแม่คอยดูฉันจะกลายเป็นคุณนายบ้านยายศรีจนใครๆก็ต้องเรียกฉันว่าคุณนายตามไปด้วย เมื่อแผนการขั้นแรกของกะเหว่าเริ่มต้นขึ้นบุญหลายผู้ชายซื่อๆที่กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือของกะเหว่าก็ได้นำเอาว่าที่ลูกสะใภ้กลับเข้ามาในบ้านแต่เมื่อนางสีเห็นกะเหว่าเข้าก็ถึงกับตกใจเพราะรู้ดีว่าตาใบนั้นไม่ได้เป็นคนซื่อตรงและเมื่อเทือกเถาเหล่ากอเป็นมาอย่างไรลูกไม้ก็ย่อมหล่นไม่ไกลต้น สวัสดีจ้าแม่สี ฉันกะเหว่าลูกตาใบจ้า เออไหว้พระเถอะลูก พ่อเอ็งจะเอาเงินมาคืนข้าแล้วเหรอ เห็นหยิบยืมไปเสียนานหลายปีดีดักเชียวก็นึกว่าลืม นางกะเหว่าเองก็ลืมไปว่าบิดาของตนมากู้หนี้ยืมสินยายศรีไว้มาหลายปีแล้วมานึกออกเอาตอนที่ถูกแหกหน้าเมื่อมาถึงเรือนแต่คนที่มีจุดหมายยิ่งใหญ่กว่าที่จะเป็นลูกหนี้ก็รีบปรับสีหน้าพร้อมกับพูดจาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน แม่จ๋าฉันมาฝากตัวเป็นลูกสะใภ้แม่ต่างหากละจ๊ะ ฉันกับพี่บุญหลายเราตกลงปลงใจจะอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันไปจนวันตาย แม่คิดว่ายังไงบ้างล่ะจ๊ะ ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้ยายศรีจะต้องมาพบกับเรื่องราวที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ในเมื่อลูกชายพามาก็รู้ว่าเป็นเพราะความต้องการของตน ในเมื่อโชคชะตาและวาสนากำหนดมาให้เป็นเช่นนี้ยายศรีเองก็ไม่คิดที่จะโทษโกรธใครจึงตั้งอกตั้งใจเพื่อที่จะทำหน้าที่แม่สามีให้ดีที่สุด ดังนั้นเมื่อรู้ว่าจะต้องได้กาเหว่ามาเป็นลูกสะใภ้ยายศรีจึงตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำให้ลูกสะใภ้พอใจ เอาเถอะ ไหนๆวันนี้ก็มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาไว้วันไหนฤกษ์ดีแม่จะไปพูดเรื่องสู่ขอเองกับพ่อของเองก็แล้วกันนะ ในที่สุดนางสีก็ต้องทำใจพูดเรื่องสินสอดทองมั่นกับตาใบและเมียอย่างเป็นชิ้นเป็นอันท่ามกลางเสียงบ่นไม่พอใจของคนในหมู่บ้านเพราะถึงแม้ว่าบุญหลายจะเป็นผู้ชายซื่อๆแต่ก็ไม่น่าจะมาได้กับนางกะเหว่าลูกตาใบที่เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมจัด เนื่องจากทุกคนในครอบครัวของตาใบไม่มีใครสักคนที่จะมีนิสัยซื่อตรงเรื่องนี้คนในหมู่บ้านต่างก็รู้กันทั่ว แล้วเรื่องที่นางสีกลัวก็มาถึงจนได้เพราะตั้งแต่แต่งกะเหว่าเข้ามาในครอบครัวก็มีแต่เรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจเช่นเรื่องที่หนักนิดเบาหน่อยนางกะเหว่าก็แทบจะไม่เคยอยากทำเองถ้าไม่เรียกใช้คนในบ้านก็จะต้องเดือดร้อนมาถึงลูกชายของยายศรีแทบทุกครั้งไป โดยเฉพาะในตอนที่นางกำลังตั้งท้องลูกคนที่สามอยู่ก็ยิ่งไม่มีความเกรงใจและเห็นหัวยายศรีมากขึ้นทุกวัน พี่บุญหลายจ๋า พี่บุญหลายอยู่หรือเปล่ามาดูน้องหน่อยน้องเดินไม่ไหว ค่อยๆเดินมาสิกะเหว่า พี่กำลังหากับข้าวให้แม่กินอยู่ อย่าเพิ่งหากับข้าวให้แม่ได้ไหมพี่ฉันเองก็หิวเหมือนกันนะ ลูกในท้องของพี่ก็หิวข้าวแล้วหากับข้าวมาให้เมียกับลูกกินก่อนเถอะนะจ๊ะ มันจะได้ยังไงกันพี่เป็นลูกก็ต้องดูแลแม่ก่อนสิน้องเป็นเมียยังพอมีแรงหากินได้ก็ต้องช่วยตัวเอง นางกะเหว่ารู้ดีว่าไม่ว่าจะมีลูกให้บุญหลายสักกี่คนก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจของบุญหลายได้เพราะบุญหลายก็ยังคงรักและเคารพดูแลเพียงมารดาของเขาเพียงคนเดียวยิ่งไปกว่านั้นกะเหว่าจะทำอะไรก็ยังต้องขออนุญาตผู้เป็นสามีโดยตลอดไม่เคยมีสักครั้งที่จะคิดอ่านตัดสินใจอะไรเองได้โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง ถ้าอย่างนั้นกะเหว่าให้คนไปซื้อของกินในตลาดมาให้ได้ไหมจ๊ะ แล้วทำไมถึงจะต้องเดือดร้อนกันไปถึงขนาดนั้นกินข้าวที่มีอยู่ที่บ้านไม่ได้หรือ พี่เห็นว่าตั้งแต่กาเหว่าท้องลูกคนแรกมาจนกระทั่งตอนนี้ ก็ใช้จ่ายเงินไปไม่น้อย แล้วแบบนี้จะไม่เท่ากับสอนให้ลูกฟุ่มเฟือยตามหรอกหรือ ช่างกาเหว่ามันเถอะ เอ็งก็อย่าไปถือสาเมียเอ็งให้มันมากนัก คนกำลังท้องกำลังไส้ก็ต้องหิวอยากกินของไปทั่วเป็นธรรมดานั่นแหละ แม่ใจดีเหลือเกินฉันขอเงินหน่อยสิจ๊ะ อะไรกันเมื่อวานพี่ก็เพิ่งจะให้กระเหว่าไปไม่ใช่หรือ ทำไมถึงใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายขนาดนั้นล่ะ แบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนไว้กินไว้เก็บกัน พี่ก็อย่าขี้เหนียวกับฉันนักจะได้ไหม ฉันเป็นเมียของพี่นะ จะกินจะใช้อะไรก็ต้องกำกับไปทุกเรื่องเลยหรือยังไง แต่มันก็เกินไป ครั้งก่อนเอาเงินไปใช้อะไรหมดไหนลองบอกพี่มาที พี่กับแม่วันๆอยู่ที่เรือนแทบจะไม่เคยใช้จ่ายอะไรเลย กับข้าวกับปลาบางทีพี่ก็ยังออกไปหามาไว้กินเอง ลูกก็ยังเล็ก ถ้าเราขืนใช้เงินแบบนี้ต่อไปวันข้างหน้าจะมีเงินเก็บได้ยังไงกัน สมบัติของแม่มีตั้งมากมาย ทำไมจะต้องเดือดร้อนด้วยล่ะจ๊ะ จริงด้วย กาเหว่าก็ลืมนึกไปเลย แม่จ๋า กาเหว่าเห็นว่าที่ดินทางด้านหลังของแม่ที่ถัดออกมาจากวัดนะจ๊ะ มันรกร้างไม่มีคนดูแล กาเหว่าอยากจะให้พ่อของกาเหว่าไปอยู่ที่นั่น ดูแลให้แม่จะได้ไหมจ๊ะ เมื่อปีกลายก็ขอให้พ่อกับแม่เองไปแปลงหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้จะมาเอาอีกแปลงมันจะดูแลกันไหวหรือกะเหว่า ยายสีถามกลับไป ดูแลไหวสิจ๊ะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็เริ่มจะจ้างคนมาช่วยทำนาทำสวน ดินแถวนั้นก็ปลูกพืชผลงอกงามดีเหลือเกิน นะจ๊ะแม่ นะจ๊ะพี่บุญหลาย ถือซะว่านี่เป็นของขวัญรับขวัญหลานที่อยู่ในท้องได้ไหมจ๊ะ กาเหว่าเป็นผู้หญิงฉลาด จับได้ว่านางสีรักหลานมากกว่าลูก จึงอุ้มชูลูกหลานของตัวเองไม่เคยให้ลำบาก ครั้งก่อนตอนที่ท้องลูกคนที่สอง กาเหว่าก็ขอที่ดินแปลงแรกไปให้พ่อแม่ของตน ยังไม่นับรวมเงินทองที่กอบโกยไปจากบ้านของบุญหลาย อย่างหน้าไม่อายนับครั้งไม่ถ้วน และแม้นางสีจะสืบรู้มาได้ด้วยตัวเองว่าเงินทองที่เอาไป ก็นำเอาไปให้พ่อแม่ของตนใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ทั้งที่ครอบครัวสามีเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออม เรื่องแบบนี้จึงค่อนข้างที่จะทำให้ยายศรีรู้สึกหนักใจอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งมาถึงครั้งนี้ยายศรีรู้แล้วว่าลูกสะใภ้อย่างกะเหว่าไม่สามารถจะพูดดีๆด้วยได้ จึงต้องใช้แผนการบางอย่างเพื่อดัดนิสัย เอาอย่างนั้นก็ดี แต่ก่อนที่จะขอที่ดินแม่ไป แม่ก็จะขออะไรอีกสักเรื่องนึงจะได้ไหม เรื่องอะไรเหรอจ๊ะแม่ ขอมาได้เลย กะเหว่ายินดีจะทำให้แม่ทุกเรื่อง แม่น่ะมีที่ดินมากมาย ทรัพย์สมบัติก็มากจนใช้ไม่รู้จักหมด เพราะฉะนั้นอยากจะให้มีลูกหลานในบ้านมากๆกว่านี้อีกสักหน่อย อย่างน้อยก็น่าจะมีให้ได้สักห้าคน มันถึงจะพอดีกับทรัพย์สมบัติที่แม่มีอยู่ กะเหว่าถึงกับตาลุกวาวเมื่อได้ยินคำว่าสมบัติยังคงมีอีกมากมาย ดังนั้นในท้องของตน ตอนนี้เป็นลูกคนที่สาม หากมีลูกมาอีกสองคนก็เท่ากับว่าแม้แต่เรือนที่กำลังอาศัยอยู่นี้ก็จะต้องตกเป็นของตน ความคิดโลภชั่วร้ายทำให้กะเหว่ารับปากออกไปโดยที่ไม่ต้องคิดมาก ได้สิจ๊ะ กะเหว่าจะมีลูกให้แม่ให้ได้ตามที่แม่อยากได้ ถึงตอนนั้นสมบัติจะได้ตกเป็นของลูกหลานอย่างที่แม่ตั้งใจนะจ๊ะ ก่อนนั้นแม่ก็คงจะต้องให้บุญหลายมันไปทำมาหากินที่บ้านอื่นเมืองอื่นด้วยละนะ อย่างน้อยจะได้ทำอะไรไว้เตรียมรองรับลูกที่กำลังจะเกิดมา ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ปีหนึ่งกลับมาหนหนึ่งกาเหว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกกับแม่ก็ได้นี่จ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้แหละนะ บุญหลายถูกแม่ส่งไปยังเมืองอื่นโดยที่ตัวเขานั้นไม่รู้เลยว่าในความคิดของมารดากำลังคิดจะทำอะไรอยู่ ก่อนจะออกเดินทางเขายังมีความเป็นห่วงในตัวของมารดา ทำไมแม่จะต้องส่งฉันไปไกลบ้านขนาดนั้นด้วยเล่า บ้านพ่อย้อมมันอยู่ไกลจะต้องเดินทางถึงสามวันเลยนะ กว่าจะไปจะมา ถ้าเกิดแม่ล้มป่วยหรือเป็นอะไรขึ้นมาใครจะดูแลแม่ บุญหลาย เอ็งเป็นลูกที่ดี มีความกตัญญู แม่ดีใจที่มีเอ็งเป็นลูก ทั้งรักและเป็นห่วง ดูแลแม่ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ก็มีแค่ฉันที่หาเมียไม่ดีมาให้แม่ ทำไมแม่ถึงไม่เชื่อที่ฉันเตือนตั้งแต่แรก ว่าฉันน่ะมันเป็นคนปัญญาทึบ ดูสิ เอาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มา เป็นปลิงดูดกินทรัพย์สินบ้านเราไม่รู้จักหยุดหย่อน พูดเรื่องนี้แล้วฉันก็รู้สึกละอาย คนเรานะ ถ้ามันไม่มีความละอาย เกรงกลัวในบาป มันก็ยากนะลูก ที่จะมีความเจริญก้าวหน้า กรรมใดก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าไม่เจตนาร้ายก็แล้วกันไป แต่ถ้าเจตนาไม่ดี มันก็จะทำให้ชีวิตของเราไม่ราบรื่นนะ เปลี่ยนใจให้ฉันอยู่ที่นี่เถอะแม่ ฉันเป็นห่วงแม่จริงๆนะ เอ็งอยู่ต่างหากแม่ถึงทำอะไรไม่สะดวก จำเอาไว้ ไปที่โน่นให้ไปหานางสาลี่ มันเป็นคนที่แม่เคยช่วยเหลือมานานหลายปี ป่านนี้บ้านช่องห้องหอของมันก็คงจะใหญ่โตอยู่สุขสบาย เอ็งไปอยู่ที่โน่น ถ้าแม่ไม่เรียกกลับมาก็ไม่ต้องกลับมาเด็ดขาดนะ เข้าใจหรือเปล่า บุญหลายทั้งที่เป็นห่วงในตัวของมารดาแต่ก็จำใจต้องไป เพราะภรรยาของตนไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจ เห็นทรัพย์สินส่วนไหนของแม่สามีก็จะกวาดต้อนไปเป็นของตนเองเสียหมด ดังนั้นเมื่อมารดาคิดแผนการขึ้นมา ถึงแม้ตัวเขาจะเห็นดีเห็นงามด้วย แต่ก็ยังมีความห่วงอาลัยในตัวของมารดา หลังจากที่เขาไปแล้ว นานหลายเดือนจนแทบจะเป็นปี กาเหว่าก็ยังไม่เห็นผู้เป็นสามีจะส่งข่าวกลับมา จนกระทั่งในที่สุด บุญหลายก็กลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างมีอายุมากกว่าบุญหลาย แต่ที่ดูจะทำให้กาเหว่าแปลกใจก็เป็นเพราะมีลูกเล็กเด็กแดงเดินตามกันมาเป็นขโยง นับเรียงหัวเรียงตัวแล้วได้มากถึงห้าคน เล็กสุดก็ดูเหมือนจะถูกบุญหลายอุ้มเอาไว้ที่ตัก นั่งมองหน้ากาเหว่าโดยรอยยิ้มกว้าง นี่มันอะไรกันพี่บุญหลาย ลูกเล็กเด็กแดงพวกนี้เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันนะ ลูกของพี่ทั้งนั้น พี่ไม่กล้าบอกตั้งแต่แรกว่าที่เมืองอื่นพี่ก็มีลูกอยู่ด้วย ก็พอดีว่าได้กับกาเหว่าพี่ก็เลยได้โอกาสกลับไปดูแลเมียคนแรกสักหน่อย พี่พูดว่าอะไรนะ บอกว่ามีเมียมีลูกอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่พี่หลอกลวงกาเหว่าเหรอ ไม่เคยบอกสักหน่อยว่าไม่มีเมียมาก่อน อีกอย่างก็ได้ข่าวว่าสาลี่กำลังจะคลอดลูก ตั้งแต่ตอนที่พี่ไปค้าขายอยู่ต่างเมือง ก็แวะหาอยู่เป็นประจำ พอสาลี่คลอดลูกคนที่สี่พี่ก็เลยอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้มีลูกมาอีกคนแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องเอากลับมาให้แม่ดูว่าแม่จะได้หลานครบจำนวนตามที่แม่ต้องการแล้วหรือยัง พูดเพ้อเจ้ออะไรของพี่ กะเหว่าไม่เชื่อเด็ดขาด ต่อให้พี่เดินทางไปทำการค้าขายอยู่ต่างบ้านต่างเมืองบ่อยๆ แต่มันก็ไม่น่าจะมีลูกเต้ากับไปขโยงได้มากขนาดนี้นี่ จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เรื่องของเองเถอะนะกะเหว่า แต่เอาเป็นว่าตอนนี้สาลี่มันก็มีหลานให้แม่ครบแล้ว ก็เห็นทีว่าจะต้องยกสมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ให้มันละนะ มันจะได้ยังไงกันล่ะแม่ ฉันเป็นเมียหลวง ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ต้องเป็นของฉันสิ มีใครบอกเองหรือเปล่า ว่าบุญหลายมันยกให้เองเป็นเมียหลวงน่ะ ตอนที่แต่งเข้ามาก็ไม่เคยมีใครบอกว่าเองเป็นเมียใหญ่ หรือมีใครที่จะรู้ว่าบุญหลายมันไม่มีเมียมาก่อนเลย กะเหว่าโกรธมาก รู้สึกเหมือนตัวเองถูกตบหน้า ลูกที่เพิ่งจะคลอดก็เป็นเพียงลูกคนที่สาม ดังนั้นหากนับตามจำนวนหลานที่ยายศรีอยากจะมี ก็ยังขาดอีกสองคน ยิ่งเมื่อได้เห็นท่าทางสนิทสนมกลมเกลียวของบุญหลายกับเมียของเขา ที่นับได้ว่าเป็นเมียที่แต่งก่อนหน้าที่ตนจะมา กะเหว่าทั้งโกรธและอับอาย เพราะเหมือนตนเป็นคนโง่ที่ถูกหลอกให้มีลูก จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นแม่วัว ฉันไม่น่าโง่เลย ในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่ขออยู่เป็นเมียพี่อีกแล้ว ทรัพย์สมบัติที่ฉันได้ไปก็จะไม่คืนให้เด็ดขาด เราเลิกกันตั้งแต่วันนี้ ทรัพย์สมบัติที่เอ็งเอาไปได้ก็จงเอาไปเถอะ แม้กระทั่งทองหยองเงินทองที่อยู่ภายในห้องนอนของพี่ ถ้าเอ็งพอใจก็จงเอาไป แต่พี่ขอเพียงอย่างเดียวอย่ากลับมาที่นี่ และอย่าเอาลูกๆของพี่ไปเป็นอันขาด ฉันน่ะไม่เอาไปให้โง่หรอก คิดว่าฉันอยากจะเอาลูกไปเลี้ยงให้เป็นภาระตัวนักหรือไง ผู้ชายหน้าโง่สมองไม่มีอย่างพี่ จะมีปัญญาทำอะไรได้ นอกจากเกาะแม่กินไปวันๆ จากนี้ไปพี่กับฉันเราเลิกกัน พูดจบนางกะเหว่าก็ทิ้งลูกเต้าเอาไว้ให้ยายศรีผู้เป็นแม่สามี หลังจากที่เข้าไปกวาดเอาทรัพย์สินเงินทองในห้องนอนออกไปได้จนพอใจ ก็ลงจากเรือนไปไม่หันหลังกลับมาดูลูกที่กำลังร้องตาม ยายศรีและบุญหลายได้เห็นในการกระทำอันแสนย่ำแย่ของนางกะเหว่าก็ได้แต่ทอดถอนใจ หลังจากนั้นยายสีก็ได้ให้เงินแก่สาลี่กลับไปหาสามีและลูกของเธอที่เมืองเดิมเนื่องจากได้อาศัยไหว้วานให้นางสาลี่ที่เคยชุบเลี้ยงดูแลกันมาเหมือนลูกคนหนึ่งรับบทเป็นเมียที่อยู่ต่างเมืองให้แก่บุญหลาย เมื่อเสร็จสิ้นวัตถุประสงค์แล้วก็ไม่มีเรื่องอันใดที่จะต้องรบกวนกันต่อไป กาเหว่าเมื่อได้ทรัพย์สินเงินทองก็รีบกลับไปที่บ้าน แล้วเล่าประจานความชั่วของผัวตัวเองให้กับพ่อแม่ตนฟังข้างฝ่ายตาใบกับเมียก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไม่ได้เคยสั่งสอนลูกของตนเองว่าเป็นเพราะอะไรผู้เป็นแม่สามีถึงได้กระทำการเช่นนั้นอีกทั้งยังยุยงส่งเสริมให้ลูกของตนมีสามีใหม่จนในที่สุดใช้เวลาเพียงไม่นานกาเหว่าก็ได้สามีใหม่สมใจหวังแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดเพราะสามีของกาเหว่าคนใหม่ก็ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายมีนิสัยแบบเดียวกันกับกาเหว่าไม่ผิดเพี้ยน และเพียงไม่นานเงินทองที่กาเหว่าได้มาจากบุญหลายก็หมดลงอย่างรวดเร็ว นี่มันอะไรกัน เงินทองที่ฉันได้มาจากแม่ผัวเก่า ใช้หมดแล้วเหรอ พี่จะต้องออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงฉันกับพ่อแม่แล้วนะพี่ดอน มันจะมาเกี่ยวกับข้าได้ยังไงกันวะก็กินใช้ด้วยกันอยู่ทุกคนจะมาโยนความผิดให้กันแบบนี้ได้ยังไง ก็พี่เป็นผู้ชาย ทำมาหากินเลี้ยงเมียมันผิดที่ตรงไหนกันล่ะ นั่นก็พ่อแม่ของเมียก็ต้องหาเลี้ยงด้วยมันถึงจะถูก ใครเขาจะไปหน้าโง่หาเงินเลี้ยงเองผู้หญิงที่มีแต่ตัวทำมาหากินอะไรก็ไม่เป็นมันสมองก็ไม่มีวันๆเอาแต่เที่ยวพูดนินทาชาวบ้าน ข้าน่ะไม่อยู่ให้โง่หรอก จากนี้ไปก็ต่างคนต่างอยู่กันแล้วกันนะ สามีใหม่ของกะเหว่ามารู้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็ไม่อยู่ให้เสียเวลาเก็บข้าวของหรือทรัพย์สินที่ยังพอจะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้แล้วก็รีบหนีลงเรือนไปทันที กะเหว่าเสียใจมากทั้งด่าทอและสาปแช่งสามีใหม่ต่างๆนานาแต่เมื่อหันกลับไปถามผู้เป็นพ่อแม่ของตนหวังคิดจะเอาเงินที่เคยให้เก็บไว้ออกมาใช้ก็กลับกลายเป็นว่าพ่อแม่ของตนก็เอาไปผลาญใช้อย่างไม่รู้คุณค่าจนกระทั่งหมดสิ้นไม่เหลือติดตัวแม้แต่บาทเดียวเช่นกัน